เอาดิมาละมาแล้วจังหวะนี้มันมาแล้วครับผมนะมันมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหสามร้อยหกสิบ หวานเจี๊ยบเลยครับผมนะโอ้โหสอดนี้ super mega สองพันสองร้อยสิบ
私の名前はチームです。
เอาล่ะครับก็ต้องขอยกมือกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องแอดไก วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกม Lucky Neko หรือว่า Neko น้ำโซ่ของเรานั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาครับผมนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมนะครับวันนี้ก็ทุนมาที่สองร้อยยี่สิบนะครับผมนะสำหรับแมวของเรานะครับผมนะอ่าก็ขอเริ่มต้นที่เบสสามนะครับผมนะอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ เออเดี๋ยวเราก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับผมนะว่าในเกมนี้มันจะปังหรือจะเจ๊งนะครับผมนะ จะปังหรือจะพังนะครับผมนะหรือว่าจะเจ๊งหรือว่าไงกันไกลเทียนไข่หรือตะไบก็ช่างมันแต่จังหวะนี้ครึ่งแผงไปแล้ว คูณสี่ด้วยนะครับผมนะหกสิบสี่เอหกสิบเอ็ดนะครับผมแล้วจังหวะนี้คูณหกพันนะครับผมสี่พัน มาครับผม เรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเออเรื่อยๆมาเรื่อยๆเออเอาดี โอ้โหจุกลูต้นเกมก็แบบ ทรงดีจัดครับผมนะ super mega ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม ก็มาดิครับ ก็มาดิครับมาหน่อยดิครับโอ้โหไม่มาเลย มันไม่มา โอ้โหเกิน เกินไป เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นไป bet ที่ bet ห้านะครับผมนะขยับไปนิดนึง ก็ไม่นิดนะ เดี๋ยวผมแค่กดบวกนะครับอันนี้มันก็ขึ้นตามเนี้ยแต่ถ้าเราแบบ โอ้โหก็เกินไปเนี่ย ไม่อยู่แล้ว <laughs> เนี่ยแต่ถ้าเราจะอะไรนะ จะเลือกจะเลื่อนไปที่ระเบดขึ้นไปที่ระเบดนะเราก็ต้องปรับตรงไอ้นี้นะครับเข้าไปที่ตั้งค่า เข้าไปที่ setting ปรับเบสนะครับผม แต่ถ้าเรากดบวกหรือลบมันจะไปแบบ หนึ่งสองสามห้าอะไรประมาณนี้ห้ามันก็ขึ้นไปสิบเลยสิบก็ขึ้นไปสามสิบ นะครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากขึ้นทีละเบสก็ต้องไปปรับตรง ปรับเบสนั่นแหละเออ <laughs> ปรับตรงปรับเบสนั่นแหละ นะครับผมนะจังหวะนี้พัดคูณสิบเข้ามาคูณสองโอ้โหยี่สิบสองมาเออะไรต่อคูณสี่ดอกนี้ยังไงสิบสอง สิบสองน้ำนองตะลิงติงตะล่อง มาทำไมสิบสองเออมา พัดอะไรต่อจังหวะนี้คูณหกเข้าไป โอ้โหร้อยสามสิบห้าแล้วเอ combo กับปลาแซลมอนช็อตนี้เจ็ดสิบห้าแล้วสิบโอ้โหสิบแถวสองไม่มานะครับผม ไม่ได้ได้ super mega มาที่สามร้อยห้าสิบสี่ก็ถือว่าไม่ ไม่เกลือนะครับผมนะก็ถือว่าได้อยู่ เอ๊ะแล้ว scatter จังหวะนี้ยังไง ยังไงกันไกลเทียนไขหรือตะไบแถวสุดท้ายลงไหมลงไหมโอ้โหเกือบไม่ได้ เกือบไม่ได้ครับ <laughs> นะครับผมนะเราก็ได้หมุนฟรีที่สิบหมุนนะครับผม มานะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็มาดูมาลุ้นด้วยกันว่าในหมุนฟรีนี้มันจะปังหรือจะเกลือนะครับผม ช่วงนี้ free game มันเกลือมากผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผมนะใครเป็นบ้างคอมเมนต์ได้นะครับผมนะคอมเมนต์บอกผมนะครับผมว่าเป็นเพราะอะไรวะ คือช่วงนี้เข้าฟรีแบบไม่ค่อยจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย <laughs> ดูแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว อะไรเนี่ย ตัวคูณก็มาบ่อยจัด มาแต่ไม่ได้ก็ไม่เอาเด้อ มาแต่ไม่ได้ก็ไม่เอาด้วยเด้อ โอ้ยพอแล้วตัวคูณนะได้บ้างเหอะ เกินไป เออเกินเบอร์แล้วครับผมผมว่าเนี่ยรางวัลรวมที่สิบห้านะครับผม นะ ก็ไม่เป็นไรครับผมให้อภัย <laughs> ก็ bet ห้าได้มาสิบห้าก็ได้อยู่กำไรอยู่นะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมขยับไปที่ bet สิบแล้วนะครับผมนะถ้าใครสังเกตนะครับผม ตอนนี้ผมจะทำการเปิดเทอร์โบแล้วก็กดหมุนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็สลับเล่นสลับไปสลับมานะครับผมตามอารมณ์ของผมนะครับผม ใครสังเกตดูทันก็ดูนะครับผมนะ <laughs> เออ นะจ๊ะสิบตอนนี้คูณแปดเข้าไปยี่สิบสี่ยังไงแล้วคิว combo กับกองได้ ได้มาร้อยหกสิบแปดนะครับผมโอ้โหดูไม่ทันหกสิบแปดอีกแล้วร้อยหกสิบแปดอีกแล้วแล้วคิวจังหวะนี้ combo กับโคมไปโอ้โหคูณสิบได้มาหกสิบห้า <coughs> super mega ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผมโอ้โห ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ bet สิบอุ้ยกองโคตรเยอะครับช็อตนี้ combo กับเจไปหกร้อยเราพัดลงมาจังหวะนี้ยังไงคูณสองเข้าไปอีกได้มาอีกสามร้อย ไม่ยอม ไม่น้อยเลยนะเออมันก็ไม่น้อยนะครับผมนะ super mega เก้าร้อย อะไรครับนี่ มาเป็นลามเลยเหรอครับ มาเป็นลามเลยนะครับ มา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 หน่อยโอ้โหเกลือยับ ดอกนี้ครึ่งแผงเข้าไปยังไงแล้วสิบไหลต่อครับผมเราวางมาแถวสาม combo กับ J แล้วก็ Q ได้มายี่สิบแปด หมดครับผมนะ เออมันไหลไม่สุดเลยครับเอาให้สุดๆหน่อยดิ มาไหม ยังไงวะ เงียบไปเลยครับผมนะ เออ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ เป็นอย่างนี้ทีหลังไม่ไม่มาแล้วนะ เออ เป็นอย่างนี้ทีหลังไม่มาแล้วนะ มาครับผมเจสอนนี้ คูณแปดเข้าไปเก้าสิบหกโอ้โห เสียดายที่มันมีน้อย มีน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อะไร มันคืออะไร พูดอะไร เออ อะไรครับนี่ พูดเองตอบเอง เออเอง ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อุ้ย โอ้แมวทอง เท่าไหร่คูณสิบตรงนี้ พันหนึ่งร้อยสี่สิบเราเออะไรต่อครับ คูณสิบเข้าไปหกร้อยสี่สิบเอา เอาดิ มาละ มาละจังหวะนี้ มันมาแล้วครับผมนะ มันมาแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โหสามร้อยหกสิบ หวานเจี๊ยบเลยครับผมนะ โอ้โหสอดนี้ super mega สองพันสองร้อยสิบ สุดจริงๆ เออ ตั้งแต่เล่นมา ดอกนี้ดอกเดียวที่สุด เออวะ อุ้ยเคโคตรเยอะ คูณสี่เข้าไป โอ้โหเจ็ดร้อยหกสิบแปด มีอะไรไหม ไม่มีครับผมนะ โอ้โห แต่ยังไงยังไงก็ได้อยู่นะครับผม เออลงมาไม่กลับแปดร้อย ก็มาดิครับแปดร้อยมันไม่น้อยนะ แปดร้อยมันไม่น้อยนะ เออ เดี๋ยวเราไปดีกว่านะครับผม เดี๋ยว อ่า ยังไงดีนะ ดูจากทรงนี้คือ เกลือนะครับผมนะ เพิ่มโอ้โห เกินไป เกินไป ก็เกินไป อะไรครับเนี่ย อุ๊ย โอ้โห ดอกนี้ได้ครับทั้งแผง เท่าไหร่คูณหก อุ้ย โอ้โห หนึ่งพันสองร้อย แล้วไหลต่ออีก เอาดี แปดสิบสี่ ไหลอีกไหม โอ้โห อะไรเนี่ย ไหลแค่สาม สองสามทีเอง super mega หนึ่งพันสามร้อย อืม ก็ได้อยู่นะครับผม เออ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ และสำหรับใครที่สนใจก็ดูใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ เอาละครับผมนะ ลาไปก่อนครับผม Goodbye see you again ครับผม บ๊ายบาย จุกุ จุกุจุกุ